สวัสดีครับ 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 พบกับผมนะครับโบ๊ทนะครับ พบกับพี่โบ๊ทอีกแล้ว วันนี้จะมารีวิว mod Pixelmon หรือ Minecraft โปเกมอนนะครับ วันนี้จะมาสอนการ craft ของเวอร์ชัน สามจุดศูนย์ นะ มันจะไม่ มันจะ craft ต่างกันจากเวอร์ชันเก่าๆนิดหนึ่งนะฮะ ก็เวอร์ชัน สองจุดเจ็ด ขึ้นไปก็เริ่ม craft เหมือนกันแล้วนะครับ โอเค ก็ อย่างแรกเราจะมา craft นี่เลย ไอเทมใหม่ฮะ เป็นไอเทมพวกไอเทมของของ mod Pixelmon สามจุดศูนย์ นี้ ไอ้ยะ ไอ้ยะทำไมวะ โอเค อย่างแรกที่เราขาดที่เราต้องคือสำคัญคือนี่ครับ ที่พี่ชอบเรียกว่าถังกระสังกะสีในเซิร์ฟนะฮะ อ่า โอเค เอามานบัดนาว โอเคครับ พบกับอีกคนหนึ่งครับ ชื่อน้อง น้องโอ๊ตครับ โอเค วันนี้จะไม่ให้น้องมันพูด เพราะมันไม่แม่งกระหึ่มดังไอของพี่อีก โอเค ก็จะไม่ให้น้องมันพูดนะ ก็ให้มันพิมพ์ ให้มันเป็นนักเล่นคีย์บอร์ด เข้าใจ โอเคฮะ ก็จะได้เจ้านี่มา โอเค เราจะได้เจ้าไอ้เจ้านี่มา แล้วอย่างแรกต้องทำอะไรในการที่จะทำ ทำไอ้ ไอ้เจ้าสังกะสีเนี้ย จะให้เป็นถังกะสี ใช้อะไรคีย์บอร์ด จะให้เป็นสังกะสี ต้องทำยังไง มา เดี๋ยวมาสอนวิธี craft ค้อนดีกว่า โอเค บางคนยังอาจจะไม่รู้ พี่เอาเป็นเพชรเลยนะ เอาเป็นเพชรไปเลย โอเค ไม้ stick สองชิ้นครับ เราเอามาสาม โอเค การ craft ค้อนนี่เลย ตามนี้นะ โอเค นี่ฮะ นี่คือการ craft ค้อนนะฮะ เอาสังกะสีเนี่ย ไอ้ตัว ไอ้เจ้าแผ่นเหล็กเนี้ย วางลงไปแล้วเราก็ เอ้ย ไอ้ฉปะ คลิก คลิกซ้ายนะครับ ตีให้มันจน ไอ้ยะ อย่าคลิกได้ไหม ไอ้โอ๊ต คลิก โอเคครับ คลิกให้มัน ไอ้จับ โทษครับผม ทุบกล่องคราฟเฉยเลย โอเคฮะ ก็ เดี๋ยวแป๊บนึง พี่ก็เอาของคราฟมาเหมือนเดิม โอเค ได้แผ่นนี้มา นี่ ไอแผ่นนี้นะฮะ เราจะได้แผ่นไอแผ่นนี้มา ในการคราฟเครื่อง พี ซี นั้น เราต้องคราฟยังไง คราฟเครื่อง พี ซี นะฮะ ในการคราฟเครื่อง พี ซี เดี๋ยวแป๊บนึงนะ การคราฟเครื่อง พี ซี นี้ มันต้องขาด มันจะขาดไอ ไอนี่ครับ ไอไอในการคราฟต้องสอนคราฟด้วยอะไรตัวนี้ อ่าบางคนครับ อันนี้ไม่เป็นนะ เอาหินเรืองแสงครับ อ่า yes โอเค แล้วมาตรงกลาง เอ้ยจะทำ redstone เป็นรูปบวกครับ แล้วนี่มาตรงกลางครับ จะได้ไอ้นี่มา โอเคนะ เราจะมาสอนวิธีการ craft ไอ้จน ไอ้จน ไอ้จนนี่ ไอ้ ไอ้เจ้านี่ เอ่อ ไอ้เจ้านี่ ไม่ได้ไอ้จนนี่ โอเค เราจะมาสอนการ craft ของไอ้ mod ตัวนี้ เราจะขอสอนการ craft พี ซี นั่นเองนะ พี ซี ก็เป็นเวอร์ชัน สามจุดศูนย์ ก็บอกไปแล้วนั่นเองก็พูดวกไปวนมาตอนนี้ก็คือมึน เพราะตัวเองนึกอยู่ว่าในการในการ craft พี ซี มันต้องใช้อะไรบ้างแป๊บนึง <laughs> นึกก่อน ลืมเอง ไอ้ห่า เออแป๊บนึงนะครับ ในการ craft พี ซี พี ซี มันต้องใช้อะไรนะไว้ข้างๆ รอบๆ ในการ craft พี ซี มันต้องใช้ เอ่อ อะไรนะ ต้องใช้ไอ ไอ ไอ สังกะสี แล้วก็ โอเค นี่แหละ ในการ craft ครับ ตามนี้เลย ทำตาม ไอรอนแมน อะไรวะ อะไรคือไอรอนแมน <laughs> โอเคครับ นี่คือการ craft เครื่อง พี ซี นะ โอเค ตามนี้ ดูให้ทันนะ ดูไม่ทันนะกด stop คลิปดูนะฮะ แล้วก็ฮิว ฮิวดิ ฮิว healer นะฮะ การ craft healer เราต้องมี diamond หนึ่งเม็ดครับ diamond หนึ่งเม็ด แล้วก็เหล็ก สามชิ้น สี่ชิ้น ทางแล้วก็สังกะสี โอเค ตามนี้เลย ทำตามนะบัดนาว เอ่อ สังกะสีอันนี้เลยฮะ โอเค ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรพี่เรียกว่านี่นะ อ่า healer นะฮะ ต่อไปมา craft การ craft เครื่องแลกเปลี่ยนนะ เป็นเครื่องแลกเปลี่ยนโปเกมอนหรือเครื่องเดลนั่นเองนะฮะ ก็ เฮ้ย ไม่ใช่ <laughs> craft ไอ้นี่ก่อน ทางที่ตีลูก ที่ตีโปเกมอนก่อนใช้ทั้งหมด แปด อันครับ โอเคครับตัวนี้นะ เพื่อตีลูกบอลนะฮะ ก็นี่ทำตามนี้เลย ได้ไอ้นี่มา โอเค แล้วก็ในการ craft อันนี้ครับ เดี๋ยวมาสอน craft ทีละอย่างเลย ในการ craft ไอ้เครื่องนี้ ชิ้นแรกที่ต้องเตรียมคือ redstone นะฮะ redstone สองอย่างนะครับ โอเค เตรียมแค่สองอย่างนี้ ทำตามพี่นะ โอเคครับ ทำตามนี้นะฮะ ก็นี่ โอเค จะได้นี้มานะครับ หนึ่งชิ้น นี่อย่างที่สองครับ เอ้ย จะปุ๊บ อ่า นี่รอเก็บอย่างเดียวเลย อันที่สองครับ นี่ครับ นี่หนึ่งชิ้นครับ แล้วก็เอาเจ้าเนี่ย ถังกระสีเนี่ย วางไว้รอบไปได้หน้าจอมอนิเตอร์มา อย่างที่สองครับ ที่ขาดไม่ได้คืออันนี้เลย ลูกบอลแดงครับ สองอ่ามา ฝั่งละหนึ่งชิ้นครับ ในการใช้ ซีกซีกซีกซ้ายนะฮะ ต้องคราฟอย่างนี้ แล้วก็อันขวาครับเหมือนกันนะครับ เห็นไหมมันจะเป็นซ้ายเหมือนกัน เราต้องเอาไอ้นี่วางไว้ล่างหนึ่งชิ้น ก็จะเป็นฝั่งนี้ครับ โอเค เสร็จแล้วเราก็ได้มาทั้งหมดสี่ชิ้นแล้ว เราก็จะทำมาทำการรวมครับ การรวมไอ้เจ้านี่ นี่ไว้ตรงกลางครับ นี่ไว้ซ้ายตามตามสภาพของที่เราเคยวางกันเลย โอเค จอไว้ข้างหน้าครับ บึบจะได้เครื่องแลกเปลี่ยนโปเกมอนมานะฮะ ไปอย่างรวดเร็ว ไปอย่างรวดเร็ว รวดเร็วเลยเร็วเร็วเร็ว โอเคครับ ต่อไปในการ craft ที่ล้างฟอสซิล ที่ล้างฟอสซิลนะฮะ ที่ล้างฟอสซิล ที่ล้างฟอสซิลนะ ที่ล้างฟอสซิลนะครับ ก็ เอ่อ ไม่ยากครับ ในการใช้ เอ่อ หิน obsidian ทั้งหมด หนึ่งชิ้นนะฮะเขาคลิกมาซะเยอะแยะเลย แล้วก็ อันนี้ก็ขำไป โอเค แล้ว redstone นะฮะ ทำเป็นตัวบวก yes ได้มาแล้ว ชื่อล้างฟอสซิล ไม่ยากครับ ไม่ยาก พี่พี่วางไม่ได้วะ จะวาง เอ้ย วางไม่ได้อะ อ๋อ อภัยครับ ขาผิด ชิบหาย ไอ้ขาเป็นเจ้านี่ โอ้โอเค ทิ้งมา ขาผิด ขาผิด โอเค โทษทีมันเหมือนกัน โอเค ที่การจะค้าไปตัวนี้ครับ redstone แล้วก็ อย่างเงี้ยสามอย่างนี้ครับ ในการ craft ครับ ดีเลย นี่ครับ ก็ได้มาแล้ว เครื่องแรเครื่องล้างฟอสซิล yes ไอตรงนี้นะฮะ ไอที่เรียกโปเกมอน เอ่อ โปเกมอนเทพนะฮะ นี่น้ำแข็ง เรียกน้ำแข็ง โอ้โห สวยมาก โอ้โหเยอะน้ำแข็งด้วยอะ สวยมากครับ นี่คือที่เรียกเทพอะ ยังไม่สอนครับ อันนี้ข้ามก่อน โอเค วิธีทำ ไม่สอนนะวะ ฮะ ไม่สอนนะวะ โอเค อันนี้ขอข้ามก่อนครับ บอกตรงๆว่าเริ่ม โอเค ในการ craft โปเกเด็ก เดี๋ยวมาดูวิธีกัน เออ เออ อีกสักนิดนึงครับ เออบางคนไม่รู้จักวิธีการ craft โปเกเด็กซ์ โปเกเด็กนะ ในการ craft โปเกเด็ก ในการ craft ไอ้เจ้าเนี่ยฮะ นี่เราก็ไม่รู้ คือเป็นสมุดโปเกมอนครับ โอเค นี่คือสมุดโปเกมอนนั่นเอง โอเค ในการ craft โปเกเด็กนี้ มา ต้องเตรียมอะไรบ้าง ที่ย้อมสีขนแกะครับ สองชิ้น แล้วก็เหล็กสี่อัน ก็ redstone torch หนึ่งชิ้นนะ redstone หนึ่งอันนะฮะแล้วก็ เอ่อกระจกแผ่นเรียบแล้วก็นี่นะครับ ไอ้หลอดไฟ โอเคในการ craft นะครับเอานี่วางไว้รอบครับ แล้วก็เอาสีสองสีนี้วางไว้นี่ แล้วก็เอาอันนี้หนึ่งหนึ่งชิ้นอ่าทำตามเบยทำตามพี่พี่ทำตามพี่บนเลยก็ได้โปเกเด็กนะฮะหนึ่งชิ้นนะฮะโอเค yes ต่อไปทำอะไรดีต่อไปมาไล่ต่อเลยไล่นี้ให้จบก่อนไม่ได้ไม่ต้องไล่ให้จบ ในการทำเครื่อง เครื่องทดลอง ทดลองมิวนะฮะ โอเคในการทำเรื่องเครื่องทดลองมิว ทำยังไง ต้องข้ามนี้ไปก่อนครับเราต้องมาทำแว็บไอ้นี่ก่อนเลย เครื่อง ละเครื่องนี้ครับเอ่อทดไอ เอาฟอสซิลมาใส่นะเออ เราจะมาทำไอ้เครื่องนี้กันก่อนเลยอย่างแรกเราต้องเริ่ม ที่การทำชิ้นแรกในส่วนองค์ประกอบของเขา เออนั่งเมื่อยมาก อย่างแรกต้องเตรียมถังน้ำนะครับสามใบ ใช่เออเครื่องสแกนใช่ใช่เครื่องสแกนโอเครู้ดีรู้ดีใช้ได้ใช้ได้ ในการทำเครื่องสแกนนะฮะใช้ถังน้ำสามอัน redstone เอาไอ้นี่เลย โอเคครับเออเออแล้วกล่องขาวไปเลยเดินไกลมาก กล่องครับ โอเคนี่ การครับครับอย่างนี้ ได้นี่ท่อโมเลกุล ถังน้ำก็ได้กลับขึ้นมาเลยนะฮะ โอเค และในการ craft ไอ้เครื่องสีดำๆ ที่เขาเรียกว่าเครื่องอันเนี้ยโอเค craft ต่อเลย แม่งเมื่อกี้ craft ไปแล้วก็ขออภัย โอเคหนึ่งชิ้น โอเคนะอ่าใช้หนึ่งชิ้นครับแล้วทำเป็นตัวบวก จะได้เจ้านี้มาอันนี้ไม่เกี่ยวแล้ว และในการทำส่วนหัวส่วนหัวของ ไอ้เจ้าเนี่ยส่วนหัวตรงนี้เห็นไหมแดงๆเนี่ยอ่าเนี่ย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 ไอ้ตรงเนี้ยอ่าแค่ ในการครับส่วนหัวครับที่ขาดไม่ได้คือ เหมือนเดิม ไอ้ตัวเดิมเลย โอเคอันนี้ก็คราฟง่ายหน่อยครับ ส่วนหัวนะ สั่งอ่าโอเคได้มาแล้วหนึ่งชิ้น แล้วก็ในการคราฟส่วน ส่วนอีกส่วนหนึ่งคือการส่วนล่างส่วนล่างก็คือคราฟง่ายๆครับ นี่ ง่ายไหมง่ายมาก ในการเอามารวมกันคนคงทุกคนคงรู้ทำตามสภาพครับ นี่ได้มาแล้วหนึ่งเครื่อง yes นี่นะฮะโอเคนะฮะ แล้วก็ในการที่จะคราฟ เป็นไอ้เจ้านี่ ต้องเตรียมอะไรมั่ง เอ่อต้องเตรียมไอ้นี่ครับไอ้มรกตสองเม็ด โอเค ครับไม่ยากนี่ครับไม่ยากครับ มันแล้วก็สองเม็ด เอาถังกระสีนะครับวางไว้ข้างบน เอานี่ไว้ตรงกลางนะฮะแล้วก็ เอาไอ้เนี่ยไว้ข้างล่างก็จะได้นี่มาหนึ่งเครื่องเห็นไหม ในการคราฟอีกอย่างหนึ่งแค่เอาทองครับ คราฟเหมือนกับ คราฟเหมือนกับไอ้นี่เลยมรกตเลย ทำเป็นไอ้ตู้สีเหลือง yes ได้มาแล้วโอเคนะ แล้วก็ในการคราฟไอ้ไอ้เส้นเนี่ยไอ้เส้นไอ้เส้นเนี้ยไอ้เส้นเนี้ยเนี่ยไอ้เส้นเนี้ยครับ ไอ้เส้นคราฟในการคราฟไอ้เส้นนี้นะ เออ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 ไอ้เส้นเออเส้นนี้ไอ้เส้นนี้นี่นี่นี่ไอ้เส้นรูปแบบนี้นี่โอเค ครับง่ายครับ ครับง่ายอันนี้ครับง่าย โอเค เอ่อท่อส่งใช้แล้วและในการคราฟรวมนะฮะ ก็ตามนี้ครับ yes ได้ไปแล้วเครื่องทดลอง โอเคครับเครื่องทดลองนี้ มันสามารถทดลองมิวครับเพื่อจะกลายให้มิวเนี่ยกลายร่างเป็นมิวทูนะฮะก็ มิวทู ในการคลิกไปที่ครับเรามีมิวทูอยู่แล้วนี่เห็นไหมมิวทูหนึ่งตัวเราสิบคลิกลงไป เราทำการสแกนครับ แล้วก็เอานี้ใส่ไปสามอันชิ้นครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ สองแล้ว โอเคสามแล้วครับรอครับ รอในการสแกนรอบนี้ พี่ก็เตรียมจับเลยนะพี่ก็เตรียมเว้ย คลิกครับเพื่อการสแกน รอนี่มิวทูมาแล้ว มิวทู มิวทู เอา เฮ้ย เออเรียบร้อยจบครับ เห็นไหม ง่ายจุงเบยโอเคครับก็ คลิปนี้ยังไม่จบยังไม่จบมันต้อง อ่ามีไอเทมใหม่มาอีกไม่ใช่เหรอ มันมีไอเทมใหม่ครับไอเทมใหม่ ไอเทม ที่จะ ตรวจสัญญาณตรวจเนี่ยไอเขาเรียกว่าตรวจตรวจ เอ่อนี่ลูกบอลที่มันเรียกเรียกเรียกไอ้นี่นะครับเรียกเรียก อืมโปเกมอนเทพ ในการ craft ครับใช้หินกลายร่างของอีวุยนะฮะ ใช้หินกลายร่างของอีวุย นี่แข็ง fire สายฟ้า thunder แล้วก็ลูกแก้วนะฮะ นี่ดูกันไปเลยดูกันไปด้วยกันเลยดูไปด้วยกันนะฮะดูแบบพี่เลย มั่วก็มั่วไปด้วยกันถูกก็ถูกไปด้วยกัน นะครับ เอออยู่หน้าไหนวะมันชื่อว่า ลูกลูกโลก เดี๋ยววะ มันชื่อว่าอะไรอ่ะ พิมพ์แบบสิ้นคิดเลยนะ เออ พิมพ์ไม่ได้อ่ะโอ้เซ็งจุง อยู่หน้าไหนของเขาเนี่ย หาแป๊บครับ โอเคมันจะ drop มาจากไอตัวนี้ครับ เอ่อไอ ทำลูกบอลเออเราจะทำลูกบอลก่อนไอ้นี่เก็บไว้ก่อน โอเค นี่ ในการทำลูกอันเนี้ย แล้วพี่เอา protect มาทำไมวะ เฮ้ย เซิร์ฟนี้มันไม่มี protect นี่ ไอ้เหี้ย ใช้ไม่ได้ คำสั่งนี้ใช้ไม่ได้ yes ก็โอเคครับอยู่ล่างสุดใช่ไหม ใช้สามอัน คนละอันโอเคมาสี่ละในการ craft ครับ ให้วางไว้ริมสุดนี่นะฮะแล้วก็การครับนี่เป็นทันเดอร์นะฮะ ไอ้ยะ นี่ง่ายๆครับ ในการ craft อันนี้แล้วก็ไปใส่ในเครื่องนั่นเรียกโปเกมอนเอาไปใส่อ่ะมันก็จะเรียกบอสออกมา อ่ะลองกันดีกว่า มา เออใส่เยอะ ต้องปิดปะโอโอเค ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ แปลว่ามันไม่สำเร็จ ไอ้ยะมันอยู่ไหนอะ ไหนดูดิ โอเคจะดูว่าเรียกตัวอะไรได้บ้าง มอสตัวนี้พัฒนามาไม่เสร็จนะฮะ ไม่ได้ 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 เรียกไม่ได้ครับ ก็ฉะนั้นอย่าคราฟครับตกลงมันจะเสียของฟรีๆน้องๆอย่าคราฟมันครับเวอร์ชันนี้ โอเคมาถึงไอ้ตัวนี้เลยที่ในวาเข้ามาใหม่ในเวอร์ชันนี้ พี่สอนครับเจ้านี่ ไอ้เจ้าเนี่ย มันสามารถ เป็นเครื่องตรวจพิกัดครับว่าไอ้เจ้าลูกบอลเนี้ยอยู่ที่ไหน เอาไอ้ฮายเพิ่งเก็บสิ เออ ไอ้นี่เก็บเฉยเลย โอเคครับคือมันจะถูกถูกถูกซ่อนไว้ครับ อันนี้ก็ไม่คือเป็นเครื่องสัญญาณว่าเออมันอยู่ไหนเอาข้างหลังครับอะไรประมาณนี้เห็นปะโอเคถ้าเข้าใกล้ เอออยู่ไหนเนี่ยเออซ้าย อยู่ขวาอ่าประมาณนี้ครับ เอออยู่ไหนวะ มันอยู่ไหนวะ ข้างหลัง ซ้าย หลัง ขวา ลงนี่เจอแล้ว กดเลย yes เฮ้ยเฮ้ยหยุดกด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 ก่อน เฮ้ยหยุดกดก่อน อะไร มันเกิดอะไรขึ้นไอ้เหี้ย มาดึงทำไมของมันมารัวขนาดนั้น เฮ้ย แป๊บหนึ่ง เฮ้ยงงปะ ลองลองกดดิลองดิ เออไอ้เมื่อกี้ทุกคนเห็นเหมือนพี่ใช่ไหม ไอ้ห่าฮามากครับ ฮามาก เออในการคราฟไอ้เครื่องไอ้เครื่องส่งสัญญาณอ่ะไอ้ที่พี่บอกเมื่อกี้เห็นเปล่า เราจะมาสอนคราฟไอ้เจ้านั่นกันมา เดี๋ยวเกมเกมหมดแล้วใช่ไหม ในการคราฟไอ้เครื่องเอาทุบกล่องคราฟอีก ในการคราฟไอ้เจ้าพระเอกไอ้เจ้าเครื่องค้นหาเนี้ย ในการคราฟไอ้เจ้านี่นะแป๊บหนึ่ง โอเคในการคราฟไอ้เจ้านี่ ไอ้เนี่ยไอ้เจ้านี่ไอ้ลูกนี่ไอ้ไอ้ลูกเนี่ยไอ้ลูกนี่ไอ้ลูกเนี่ยไอ้ลูกนี่ไอ้ลูกเนี่ยไอ้ลูกเนี่ยไอ้ลูกเนี่ยนะฮะ ก็มา ครับนำ yes ใช่ครับต้องตามสังกะสี สองชิ้น เออ เหล็กสามเออนี่สามอัน ทองสามอัน diamond หนึ่ง redstone หนึ่ง ใช่ป่าวะ redstone หนึ่งครับแล้วก็ กระจกอีกหนึ่งชิ้นเออไม่มั่วนะไม่มั่วโอเค โอเควางตามพี่เลย นี่นะฮะก็ นี่ นี่นี่นี่ นี่นี่ yes ได้แล้ว นี่ได้แล้วครับ เอาไหม เอาไหม ถ้าเอาตามพี่มา พี่ให้เลย โอเคครับสำหรับวันนี้ครับมีเท่านี้ครับ มีเท่านี้ครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูของในเซิร์ฟนี้ครับ ว่ามี นี่ที่เวลที่ดีของโปเกมอนครับอะไรนะที่ฮิวโปเกมอนมาเข้ามาเข้ามานี่จะมีคนสาธิตครับ เอ่อเป็นคนทดลอง นะฮะ อ่าเข้ามาเลย เขาเขียนว่า จุดพักโปเกมอนแบบลับๆปึ้มเรียบร้อยครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ยออกไปโอเคมันเป็นที่หลอกที่หลอกควายครับ <laughs> โอเคถ้าอยากจะเล่นเซิร์ฟนี้นะฮะก็ เอออยากเล่นเซิร์ฟนี้ นะ ใครอยากจะเล่นเซิร์ฟนี้จริงๆ เดี๋ยว พี่ขอไลค์สิบไลค์ แจกเซิร์ฟนี้เลย <laughs> โอ้บังคับอะทุเรศโอเคครับก็เดี๋ยวต่อไปมาทำการคลิปต่อไปทำการ craft บอลครับ ทำการ craft บอลเดี๋ยวเจอคลิปสองครับบ๊ายบาย กดไลค์ subscribe เลยนะจุ๊บจุ๊บ บ๊ายบายครับ